มาครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox โดยวันนี้เราจะมาเล่นแบบ Easy Glow Obby กัน รู้สึกว่า map นี้เนี่ยเราจะสามารถยืดหดขยายตัวเราได้ใช่ไหมครับ
ไปแล้ว
ใช่
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับผมทุกคนไปลำดับแรกเนี่ยเราก็ต้อง
ไปกันเลยไป
เข้าไปตรงรูข้างหน้าครับเฮ้ย รูข้างหน้ารู้สึกว่ามดเท่านั้นอาจจะเข้าไปได้
เข้าไม่ได้
จังวันนี้เราก็ต้องทำการหดตัวครับผมนี่หดตัวให้มันเล็กเหมือนมดนะครับเห็นผมว่าเปล่า
เฮ้ย
อุ้ย
พี่เห็นผมเปล่า
โอเค ดีไง หด
ตัว
ไป
ตัว
จิ๋ว
ครับผม
แล้วไป
พอดีว่าพี่เนี่ย ไอ คิว ประมาณแปดสิบล้านนะครับเราก็เลยผ่านด่านนี้ได้แบบสบายๆเออจังว่านี่ไว้ข้างหน้าเราเหมือนจะเป็นเหวลึกอะครับ
ไปต่อครับ
ดูจากทรงแล้วเนี่ยเราจะต้องแปลงตัวเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับผมนะเอาแบบว่าขนาดปกติแล้วกัน
นี่ มาเลยเนี่ยรอดเลย
เอาเอ้ย
เอา
<laughs> เอาเอ้ยแม่งให้เข้ารูนี่ว่ะสงสัยอยากแฮกแมปมาเดี๋ยวด่านต่อไปในพี่ก็จะเดินเข้าท่อไปแบบชิวๆเลยครับเออรู้สึกว่าตรงนี้จะมี
จะแปลงทำไมวะ
item ขายเหรอไหนดูดีว่ามันทำอะไรได้บ้างครับพี่อันนี้ปืนอะไรวะ แม่งเอ้ยจะมาเอาตังกันเลยเหรอ และตรงนี้ดูเหมือนกับว่าจะมีก้อนเมฆแล้วก็พรมสุลต่านวัยรุ่นดูไบอะครับเออถ้าพี่ซื้อไปเนี่ยเราจะต้องบินได้แน่นอนครับผมนะ แต่จ้างวันนี้ก็พี่เพิ่มสนใจ อาร์ พี จี ว่ะอยากรู้จุงเบยเอาไว้ทำอะไรแต่จ้างวันนี้เราไปกันต่อดีกว่าครับผมนะเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อในด่านข้างหน้าละกันเอาเอ้ย ด่านนี้ก็แบบว่ากระโดดข้ามเลเซอร์อะพี่ เออตรงนี้รู้สึกว่าเราจะต้องขยายตัวใหญ่นะครับ Let's go นี่กระโดดสูงจุงเบ่ย
เย
ยาฮู ฟึบโอ้โหชิวๆอ่ะพี่ด่านต่อไปก็เหมือนเดิมครับผมนะหลบสิ่งกีดขวางด่านต่อไปก็ต้องกระโดดไปที่แผ่นสีอันนี้
ชิวเวอร์
สวยเอาเว้ย พี่พลอยเล่นแบบว่าเอา แม่ง
<laughs>
ถ้าเป็นตัวใหญ่นี่เราสามารถเดิน
อุ้ยมันขยาย
เฮ้ย
ข้ามไปได้เลยเหรอโอ้โหพี่ก็นึกว่าพี่ ไอ คิว แปดสิบล้านนะครับจริงๆแล้วถ้าเราเป็นตัวใหญ่นี่เราเดินชิวเลยนะ แม่งด่านถัดไปครับผมมันเป็นตึกนะแน่นอนนะครับเราก็ต้องทำตัวใหญ่ๆเข้าไว้เออ
โอ้
กระโดดทีเดียวก็แบบว่าขึ้นมาข้างบนสุดนะครับอืม
ไง
ไปเลยลูกพี่ วิ่งรัวๆเลย
วิ่ง วิ่งไวว่ะ
วิ่งไว <laughs> เฮ้ยกระโดด
โห
เฮ้ยผมขึ้นมาเลยพี่
อุ้ย ได้ไม่ถึง
แล้วด่านต่อไปครับผมเป็นด่านท่อน้ำทิ้งนะครับก็ต้องเป็นตัวเล็กแน่นอนนี่เป็นไงอือหือ
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งอย่างไว
น้ำเป็นน้ำอุ้ยเลือดลดพี่มันเป็นน้ำเน่าพี่กินอย่างลืมอ่ะเมื่อกี้ไปครับผมด่านต่อไปเป็นเขาวงกตมรณะซึ่งด่านนี้ก็เด็กอนุบาลสองก็สามารถผ่านได้สบายๆนะครับเออแต่พี่อยู่อนุบาลหนึ่งนะตอนเนี้ยพี่จะผ่านไปได้หรือเปล่าผมจะแปลงร่างให้เป็นตัวใหญ่นะเพื่อที่จะได้มองเห็นทางโอ้โหคือแบบว่ามันง่ายเกินทุกคนนะด่านต่อไปครับผมนะเป็นด่านแท่นหินมรณะนะครับเออใครตกลงไปเนี่ยมรณะแน่นอน
อุ้ย อุ้ย
ถ้าตกลงไปนี่เรียบร้อยนะครับบอกเลยตีแง่แก่
เฮ้ย
นี่เดินลงไปได้เลยไม่ต้องกระโดด
เฮ้ยผ่านมาแล้วค่ะ
ฟึบ สวยครับพี่ด่านต่อไปบันไดลุงครับผมนะผมเป็นตัวธรรมดาผมก็ไม่ได้หวั่นไหวนะด่านเนี้ย โอเคต่อไปมันเป็นเหมือนเกลียวคลื่นว่ะพี่
มันจะไปยังไงอ่ะ
เราก็ต้องโต้คลื่นไงครับ
เนี่ย
อ่าดูนะผมนะเดี๋ยวพี่ลาจะนำไปก่อนนะครับไหน
กระโดด
อ่ะให้พี่รัก
ลองทดลองดิตัวใหญ่ไปได้หรือเปล่า
แล้ว
โอ้โหตัวใหญ่กระโดดข้ามไปเลย
เฮ้ย
นี่กระโดดสองครั้งเอง
<laughs> ดูพี่พลอยครับผมนะพี่พลอยเราก็เป็นตัวใหญ่นะครับ แต่พี่เพิ่มมองว่าการเป็นตัวใหญ่เนี่ยมันจะมันจะเล่นง่ายเกินไปอ่ะเออเดี๋ยวพี่จะแบบว่า
เอ้ย
อ๋อชอบท้า
ใช้เป็นตัวเล็กแล้วกันเออชอบแบบท้าทายนะครับ
เห็นนี่ชอบท้า ไม่ได้นี่หว่าก็มาได้นี่หว่า
โอ้โห ด่านนี้มันง่ายอ่ะพี่ โอ้โหด่านต่อไปห้ามโดนสีแดงว่ะทุกคนนะไปพวกเรา
ไม่ได้ไม่ได้ ตัวเล็กมันจะลื่นๆว่ะตัวเล็กมันจะลื่นๆนะทุกคน
ตัวเล็กมันจะซอยเท้าเร็วหน่อยนะ
เออมันลื่นนะ
มันวิ่งเร็ว ว้ายโดน
<laughs> พี่ไล่โดนโดนเสาเดี้ยงเลยวะมาด่านต่อไปครับผมนะเป็นเลเซอร์หมากฮอตนะครับพี่เพิ่มว่าเราต้องเดินแบบ
อะไร
กระโดดได้เลย
ดิจิตอลดิจิตอลเออ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เพิ่มเก่งว่ะ
อุ้ย
ธรรมดาพี่ธรรมดาผมมาเล่น
อุ้ย
map นี้สิบปีละ
เฮ้ยมันเพิ่งออกมาปีเมื่อกี้
เอาเหรออ่ะแล้วเรามาดูด่านต่อไปดิหูยเป็นบันไดสายลุงอ่ะพี่ คือแบบว่ามันสูงจัดเลยอ่ะ
โอ้โห
ใครจะนำ
ลองเดินขึ้นไปดิเออ
พี่ไร
ไว้ บันไดหายพี่แล้วผมจะไปยังไงอ่ะ
อุ้ย เอาแล้วจะ
แอมแอมพอดีว่าพี่อ่ะเป็นสายเติมนะครับเออการเดินขึ้นไปแบบเนี้ยมันธรรมดาเกินนะครับ แล้วก็ต้องทำการซื้อก้อนเมฆละกันก้อนเมฆนี้นะครับราคาอยู่ที่สามล้านโลบักนะพี่ก็จัดมาเลยน้องนี่ซื้อแล้วครับผมเจโด ไปแล้วครับผม ติ๋งกันเองกันเองกันเองกันติ๋งกันเองกันเองกันเองกันติ๋งอ่ะไปแล้วเฮ้ย ผมลอยมาแล้วพี่เห็นเปล่า
ไหนอะ
เฮ้ยลอยได้
นี่ไง
เฮ้ย
จริงอ่ะ
เออ โอ้โหเทพทูนี่มันมันอย่างนี้นี่เอง
โอ้โห
นี่มันโกงว่ะ
ธรรมดาพี่ก็สามล้านโลบักอะมันก็ต้องดีอย่างนี้แหละ
เออโก เกือบแล้ว
โอ้โหเอ้า
หายแล้วเหรอ
ทางมันหายเกี้ยวเหรอ ก้อนเมฆวิเศษพาฉันไปหน่อยเอาเว้ยอย่างนี้พี่เพิ่มซื้อก้อนเมฆก็ผ่านได้ทุกด่านแล้วดิ
โอ้ยระดับสามล้านแล้วเนาะ
อุ้ยเขาตก
<laughs> พี่พลอยล่วงเลย
ไอพี่พอยืมก้อนเมฆดิ
เออพี่พลอยเอาก้อนเมฆไปขี่ไหม
ยืมได้ด้วยเหรอ
ยืมไม่ได้นะโกหก
ไปก่อน
ไปครับผมอ่าด่านถัดไปเป็นด่านสไลเดอร์เอาเฮ้ยพี่ลายหัวทิ่มโอ้โหโอ้โหเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เออ
กระโดดอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> หัวทิ่มเลยเว้ยน่ะ
อุ้ยเขาขอไปเขาขอไป
โอเคพี่พลอยไปก่อนเลย ปิ้ว
ไปเลย
ไปด้วยอะเฮืออะเฮือกิ้งกิ้งโอ้โหโอ้โหนึกว่าเบยเบด
เอาทำไม เอา
สงสัยมันต้องใช้เป็นตัวใหญ่อะครับทุกคนนะไปพี่ไล
พี่จะทำการขยายร่าง
อะเฮืออะเฮือ
พี่จะทำการขยายร่างลงไป
ตัวใหญ่ก็ไปได้ชิวๆอะครับ
ขยายร่าง
<laughs> เฮ้ยเลยพี่
โอ้ตกอีกแล้ว
เหลือง
ด้านต่อไปเหมือนจะต้อง
เอ้ย เหลืองสี
เอ่อต้องไต่คานสีไปนะครับใช่ไหม สีต่อไปก็สีเหลืองครับผม
หายใจ
แม่งเอ้ย เฮ้ย ลืมไปพี่ ผมมีก้อนเมฆสามล้าน Robux นี่มา สีอะไรนะสีอะไรนะ
เดี๋ยวมานี่มานี่อย่าอย่าเพิ่งไป
เอา
เลือกก่อน
เอาแล้วสีอะไรอ่ะ
โอเค เดี๋ยวผมเลือกให้
เลือกก่อน
ผมว่าสีต่อไปที่ถูกต้องก็คือ สีแดงนั่นเอง นั่น
อ่า
เฮ้ย ถูกด้วย
ตามมาตามมา
เอ
โอ้โห
เออนี่ของจริงว่ะ
ธรรมดาพี่ผมเป็นคนสร้างแมปนี้ด้วยไง ด่านต่อไปครับผมนะ มันก็ต้องขยายตัวอีกแล้ว โอ้โห ขยายตัวแล้วก็หดตัวครับผมนะ
เฮ้ย
หดตัวพวกเราหดตัว
เหรอ
เออ มันดูลูกศรดิ
อ๋อมันไปไม่ได
อ๋
้
ลูกศรนี่เขาบอกหมดแล้วนะ
อนี่ไง
อ๋อ
ด่านนี้ก็ถือว่าไม่ยากครับผม
เออมันหลอก
ยาวเลยยาวเลย เราเราจะทำ speedrun พี่ เราต้องรีบไป จังวันนี้ใครถึงคนสุดท้ายเป็นหมานะ
เฮ้ยไม่ได้ดิ
<laughs> เอ้ยผมถึงแล้วพี่
เฮ้ย
ได้หรอ
เอาพี่พลอยมาที่ที่สุดท้ายเลยเปล่าครับ
ปล่อย
ไม่จริงไม่จริงหนีมาแล้ว
ด่านต่อไปเชโดเหมือนจะเป็นฉลามครับพี่ โอ้โห
<chuckles>
ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้น่ากลัวนะ มันน่ารักมากเลยอะ
ฉลามชอบงับคุณ ส่วนผม
เดี๋ยวผมขอขอซื้อของไปหนึ่งนะ
อุ้ยอุ้ย
ขอซื้อเอ่อ น่าจะเป็น อาร์ พี จี นะ อยากรู้จริงๆมันเอาไว้ทำอะไร
ทิ้งได้ปะ
เออ มันเอาไว้ทำอะไรวะ
อุ้ย
<laughs> แม่งเอ้ย
เขาเหรอ
ไม่ได้ยิง ไม่ได้ยิง
อุ้ยยิงเลยยิงเลย
<laughs> ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย หลบได้อะ
แม่งเอ้ย เมื่อกี้พี่ไม่ได้ยิงนะ แต่ตอนนี้พี่ได้ทิ้ง อาร์ พี จี ไปละ ไปกันต่อครับผมทุกคน
โอเค
พี่ทิ้งไปแล้ว พี่ทิ้งไปแล้ว
โอเคพี่เชื่อ
เออ ผมไม่แกล้งใครหรอก ไปเลยพี่ไปเลย
กระโดด
อะไรเนี่ย
<laughs> แม่งเอ้ย เอายิงนัดเดียวไม่ตายหรอ
เลื่อนรถ เฮ้ยเลื่อนรถจริง
ถ้าใครจะไปเล่นแบบนี้พี่ก็ไม่แนะนำให้ซื้อ อาร์ พี จี นะครับ เออ เพราะว่ามันยิงไม่ตายนะ อืมเป็นไงล่ะพี่
เฮ้ย โดนตัวเอง
ด่านนี้เอาอีกแล้วครับผมนะ เราจะต้องทายสีอีกแล้วนะ ว่ามันเป็นยังไง เฮ้ย ต่อไปสีแดงแน่นอน เออ มันสลับจริงๆครับผม
เขียว เขียวสีเขียว
ต่อไปสีเขียว เอาเฮ้ย ล่วง ติ๋งกันนิงกันนิงกันนิงกันติ๋งกันนิงกันนิงกันนิงกันหิงกันติงกันติงกันติง
เกือบโต
เอาจริงนะ ผมสามารถบินไปถึงเส้นชัยได้เลยพี่ แต่แต่แต่ผมกลัวพวกพี่เหงาไง ผมก็เลยต้องมาเล่นด้วยนะครับ ไปเลยพี่พลอย กระโดดลงไปข้างล่าง
อุ้ยลืม
ยาฮูฟึบ
ไม่กระโดดเหรอ
มาได้เลย
สวย เจโด ด้านหน้ามีบวกเลขด้วยว่ะทุกคน
อุ้ย เด็ก
<laughs> เอกคิดว่าสมองอนุบาลสองอย่างพี่เนี่ยจะไม่รู้จริงๆหรอวะ
หนึ่งบวกหนึ่งต้องเป็นสิบเอ็ดดีวะ
ไปครับผม
หนึ่งเออหนึ่งหนึ่งกับสิบเอ็ดดิ
บวกหนึ่งต้องเป็นสิบเอ็ด ไง
มันต้องเป็นสองดิพี่หนึ่งบวกหนึ่งอ่ะ ผมเคยถามไอ้ช้างอยู่
เอาพี่ ไอ้ช้างอยู่ปอไหน
ไอ้ช้างอยู่อนุบาลหนึ่ง ผมว่ามันต้องเป็นเลขสองครับผมนะ ต่อไปสิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อย
สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่
เอ
ร้อยไงแล้ว
อ เอา
ศูนย์
ไหนลองตอบผิดดีว่ามันมันจะตายไหม
เสียเลือดเสียเลือด
อ๋อมันจะเสียเลือด
ได้
คือด่านนี้พี่เพิ่มมองว่ามันไม่โหดเท่าไหร่อะครับเออต่อไปโถส้วม
อ๋อ
ดี
โอ้โหย
มีโถส้วม
มันมียักษ์อยู่ข้างหน้าด้วยว่ะ
เป็นสกิบิดี้
เราจะเข้าไปในป่าไอตัวนั้นเหรอวะ
ใช่เอ้ย
โอ้โหน่ากลัวจัดครับผมนะ
โอ้ย คือข้างในน่ากลัวมาก
ไหนลองเข้าไปดีอุ้ย
เรี่ยราด
ข้างในเป็นเหมือนกับลำไส้ของไอตัวนี้นะทุกคนเอาเฮ้ย
อ่า อืม
พี่พี่ลายสะดุดฉี่ตาย
โดนขี้ ปาดที่ไหน
จังวันนี้เราต้องเข้าไปในคอหอยมันเอ้ยเข้าไปเลยเว้ย โอเคโดยรวมพี่เพิ่มมองว่าด่านนี้นี่ความยากนี่อยู่ที่ประมาณหนึ่งเต็มสิบนะครับเออ
ฟ้า ให้บอกว่าอย่าแตะสีแดง
ทำไมทำไมด่านนี้มันเป็นอะไรมันห้ามเหยียบสีแดงเหรอ
เออเขาบอกว่าอย่าแตะสีแดงเนี่ยเนี่ย
ใช่ แต่ถ้า
อ๋อเหรอ
ป้ายนี้
แต่ถ้า
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ไป
ด่านมันก็ไกลเหมือนกันนะ
ไปดูดิเราอ้อมมาตั้งไกลดูดิ
ใช่เราเราผ่านมาแบบว่าหลายด่านมาก ด่านนี้เราจะต้องปีนไอ้หนุ่มโรบอกสุดหล่อไปนะครับขึ้นไปเลยเพื่อนเราจะข้ามหัวมันไปเราต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ ไปแล
อ๋อ้เขาจับมือกันนี่เนี่ย
ว เออ ถ้าโดดลงไปอาจจะตายได้ฟึบ
ก็ต้องเหยียบหัวพี่พลอยเหรอ หัวพี่พลอย
<chuckles>
สวยพี่ด่านต่อไปเป็นเหมือนซี่โครงแกะย่างซอสมะนาวนะครับเดินมาเลย
เขาว่ามันเหมือน ขวดยากันยุงอ่ะ
เฮ้ยจิ๊บ
ที่ร้ายตกอีกแล้วเหรอ
ไอพี่ไล่ล่วงอีกแล้วเหรอพี่มานี่ดิ พี่เห็นไว้ในมือผมมีอะไรเนี่ย ต่อไปนี้ถ้าใครล่วงจะต้องโดน อาร์ พี จี พี่ยิง
โหดมากอ่ะ
พอดีผมซื้อมาแพงไงยิงไปสองลูกเอง
เฮ้ยเฮ้ย
สไลเดอร์
อะไรใครล่วง ใครล่วงเมื่อกี้
ยังยังยัง
ไม่มียังยังไม่มีใคร
เมื่อกี้ใครล่วง
ยังไม่มีใครล่วง
อ๋อ
ยัง
นะครับยังไม่มีใครล่วงนะครับ
โอ้โห พี่เพิ่มเล่นบทโหดซะด้วยไปแล้วจ้าวู้ฮู้
ลงมาเลย เพิ่มโคมมุม
มาแล้วครับผม
โอ้
มาไว้ แมงมุมตัวจริงปะน่า
ไม่น่านะ
ไหนพี่ไล่ลองเข้าท่าแมงมุมดิมันเป็นยังไงพี่ผู้นำที่ดีเนี่ยต้องเป็นเอ่อ
แล้ว
<laughs> โอ้ อาร์ พี จี โคตรใหญ่ ยิงยิงแมงมุมไปเลย แมงเอ้ย
ใช่ไหม
ชิป
แมงมุมปลอมพี่โถเอ้ย
เร็วขึ้นมาขึ้นมา
ด่านต่อไปเป็นตัวใหญ่นะผมแล้วก็ต้องเป็นตัวเล็ก
เราต้องแปลงเป็นตัวเล็ก
อ่าเข้าเข้าไปในรูเข้าไปในรู
เฮ้ยตัวเองเหรอ
ฟึบ
อ๋อ
ไง
ไหนอะ
นี่ไงสบายสบาย ต่อไปด่านคุกกี้ครับไม่ใช่พิซซ่า
เฮ้ยพิซซ่า
<chuckles>
น้องๆว่าไอ้ขนมอันนี้มันคืออะไรวะทุกคนนะ
ใครรู้คอมเมนต์ไว้หน่อย
เออใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับอาจจะเป็นขนมน้อยหนาไอ้ไม่ใช่อาจจะเป็นขนมขนมห่อใบตองก็ได้นะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
<laughs>
ไม่ไม่ผมอบขนมพี่
หล่อแล้วนะ อ้าวมีคนตกนะพี่เพิ่มนะมีคนตกนะครับ
เมื่อกี้พี่พลอยล่วงเหรอ
ใช่ครับ
เปล่าเปล่า
พลอยล่วงครับ
ไปเลยไปเลยไปยืนบนขนมเลยเมื่อกี้พี่พลอยล่วงนะครับต้องหัดทำโทษเอาเฮ้ย
ไม่ตก เฮ้ย
หลักฐานคาตาหลักฐานคาตามีคนล่วงครับผมกระโดด
<chuckles>
นี่ไงพี่พลอย
ไม่โกนเหรอ
อย่าล่วงอีกเข้าใจไหมเป็นไงแล้ว
เออ
ด่านต่อไปก็จะเป็นเหมือนเอ่อไม้ไม้เนาะพี่เนาะต้องเป็นตัวใหญ่นะครับแล้วก็เดินข้ามไปเลย
เฮ้ย เดินเลยเดินเลยเดินได้เลย
พี่พลอยมาเร็ว
เดินได้เลยเหรอ
เออมันเดินได้เลยว่ะถ้าเป็นตัวใหญ่อะอูเดินเดินมันเมื่อยอะพี่ติ๋งกระนิงกระนิงกระนิงติ๋งกระนิงกระนิง
เอ๊ะ
<laughs> กูชอบเอฟเฟกต์เสียงว่ะ
<laughs> ติ๋งกระนิงกระนิงกระนิง
จำได้ว่ามันจะ
สายลุงล่องหนอีกแล้ว
เอาพี่ทำไมพี่ขี้โกงอย่างเงี้ยพี่ไม่รอเพื่อนน่ะแบบนี้ต้องทำโทษนะครับไม่รอเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไปยิงพี่แป๊บนึงมาแล้วสวัสดีพี่พลอยสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะหาย
อะไรอ่ะ
โอ้ยาฮู
เอฟเฟกต์ดิ
เฮ้ยพี่มันมีมีดพี่พี่มันมีมีดออกไปพี่ ออกไปพี่เดี๋ยวผมจัดการเอง เฮ้ย
มีมีด
เมื่อกี้มันมีมีดพี่
เฮ้ยเนี่ยเราจะถึงเส้นชัยแล้วปะเนี่ย
ไปแล้ว
เอาเอ้ยตอนนี้เรามาถึงเส้นชัยแล้วเหรอเอ้ยมันมีมีดพี่มันเป็นฆาตกร
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
ยิงพี่ยิง
อยา
ผมจะโดนแทงพี่โอ้ไม่ เอง
ที่มันแทง
เองเอาเฮ้ย กูแตก
เฮ้ยไป save ตรงไหน
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะผมจะไล่ล่ามันมันบังอาจแทงตูดผม
ที่หลังหลัง
เอาไหมล่ะเอาเอาเฮ้ย
อยู่ข้างหลัง
ผมยิงผิดตัวพี่
อยู่ข้างหลัง
เอ้ยมัน reload เออกูแตก อุตส่าห์เข้าเส้นชัยแล้วแม่งมีฆาตกรด้วยนะทุกคนนะ
โดนแทงตูดมาดิ
ฆาตกรหรอฆาตกรหรอฮะไอ้น้อง
หาเขา
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
ลักกี้มันแทงกู
<laughs>
ไอ้
เฮ้ยพี่มันมาหาผมแล้วพี่ไม่
มึง
เอาไหมล่ะ
มึงมีปืนมึงก็ยิงมันดิ
ปืนผมยิงไม่เข้าอ่ะเป็นไรวะปืนปลอมปะเนี่ย
อุ้ยมันมันตามได้
นี่มานี่
มันจะตายแล้วพี่ โอ้
เอาให้มันตาย
ได้สปีดไหม
โหทุกคน เฮ้ย
เอาถ้าถ้าเราเปิด
จังวะดิติ๋งกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งกระติ๋งกระดิ่งกระดิ่งเอาดิครับ
มันตาย
นี่ไงล่ะนี่ไงเอาไหมล่ะตายแล้วตายแล้วอ้าวรู้สึกว่า
พี่พี่
มัน
ตอนนี้เราก็มาถึงเส้นชัยแล้วนะครับผมทุกคนนะสำหรับแมป Easy Glow Obby นะครับ เอาเป็นว่าโดยรวมเนี่ยก็เป็นแมปที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะทุกคนนะแต่อุปสรรคคือมันง่ายเกินนะเออพี่เพิ่มอยากเล่นแมปที่มันแบบว่ายากๆกว่านี้นะครับ น้องๆคนไหนมีชื่อแมปแนะนำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยฝากไปกดติดตามช่องพี่พลอยด้วยนะครับ
ฝากไปกดติดตามด้วยนะคะ
แล้วก็ไปกดติดตามช่องพี่ไลเซเซอร์ด้วยนะครับ
ก็รบกวนด้วยนะครับน้อนๆ
ฝากกด subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดจากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็มันครับ